สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับน้องนัทครับเราก็กลับมาพบกันเช่นเดิมนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อุ๋ย ครับผม ครับ
กับรายการ Sport Weekly รายการกีฬารอบสัปดาห์ครับที่จะนำคุณผู้ชมติดตามข่าวสารในแวดวงกีฬาของจังหวัดชลบุรีของเรา
ครับ ครับผม
ครับผมก็เยอะแยะไปหมดเลยวันนี้
เยอะแยะเลยวันนี้ช่วงแรก
ครับ ครับ
ชลบุรีนะ
อืม
ต้องกลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้ง
ครับผม
เริ่มเสริมนักเตะแล้ว
เริ่มแล้ว
ก็ได้มา2ตัวใหม่
ใช่ครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จบเลกแล้วร้านสินค้าก็เริ่มลดราคากันแล้ว
อ่า ล้างสต็อก
ล้างสต็อกนะ
สินค้าของปีเก่าๆก็เอามาลดราคาเอามาเซลล์เลยนะ
ครับผมครับผม
สำหรับพวกที่ชอบสะสมสินค้าของ
ชลบุรี
ชลบุรี FC ครับผม
ก็ไป หาซื้อได้ที่ช็อปนะ
ใช่ครับ
ในช่วงนี้กำลังลดราคาเลย
อ่า
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับ
ฉลามชลชลบุรี FC ทีมดังแห่งภาคตะวันออก จัดการเซ็นสัญญาคว้าตัวบวรตาปา มิดฟิลด์ตัวรุก ดาวรุ่งจากสโมสรตราด FC เข้าร่วมทัพเป็นรายแรกของฤดูกาล 2014 โดยเดอะเซนต์อนนบสิงโตทอง รองประธานสโมสร ได้กล่าวถึงมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้ว่า บวรเป็นผู้เล่นที่มีฝีเท้าดี สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุก ทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางหรือริมเส้น เชื่อว่าจะสร้างสีสันและความหลากหลายให้เกมรุกของชลบุรี FC ในฤดูกาลหน้าได้อย่างแน่นอน สำหรับบวรตาป่า ตัวรุกสารพัดประโยชน์ เป็นชาวพะเยา เกิดเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2531 ปัจจุบันอายุ 25 ปี เคยค้าแข้งอยู่กับนอร์ทกรุงเทพ ในระดับลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ก่อนย้ายมาเล่นกับตราด FC ในฤดูกาล 2013 และเป็นหนึ่งในขุมกำลังสำคัญในการพาทีมจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 6 ในศึกยามาฮ่าลีกวัน ชลบุรี FC เซ็นสัญญาคว้าตัวยูกิบัมบะ กองกลางเลือดสมุไรวัย 27 ปี จากทีมกระทิงเหล็กบางกอก FC หลังเจ้าตัวทำผลงานสุดแกร่ง เกือบช่วยให้ทีมกระทิงเหล็กบางกอก FC บิ๊กทีมจากยามาฮ่าลีกวันเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาสำหรับยูกิบัมบะเกิดวันที่ 2 สิงหาคม 2529 ปัจจุบันอายุ 27 ปี เคยคว้าแชมป์ในลีก JFA กับทีมซากาวะชิกะ ทีมในระดับดิวิชั่น 3 ของประเทศญี่ปุ่น ก่อนเดินทางมาค้าแข้งที่เมืองไทย ชลบุรี FC จัดงาน End of Season 2013 Thank You Sale ลดกระหน่ำสินค้าที่ระลึกสโมสรแบรนด์ไนกี้หลายรายการลดสูงสุดถึง 30% สำหรับแฟนคลับฉลามชลที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่ และชื่นชอบการสะสมของที่ระลึกสโมสรชลบุรี FC ให้แฟนคลับทุกท่านได้เลือกซื้อกันอย่างจุใจ อาทิเสื้อแข่งขันฤดูกาล 2013 เสื้อโปโล หมวก กระเป๋าเดินทาง และสินค้าอื่นๆ อีกมากมาย ที่ร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกสโมสรชลบุรี FC ทุกสาขา รวมถึงในระบบออนไลน์ด้วย
ครับเราพบกับช่วงที่
ครับผม
2 ของรายการนะก็เป็นแวดวงข่าวสารกีฬาในท้องถิ่นที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีหลายข่าวเลย
ครับ อ่า ครับ เราก็จะไปเริ่มกันที่การแข่งขันฟุตบอล9คนหนองขามครับครั้งที่14กันครับ
ครับผม
ภาพบรรยากาศก็เป็นที่สนามฟุตบอลโรงเรียนวัดหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับก็ได้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอล9คนหนองขามครับครั้งที่14ครับซึ่งคู่แรกก็เป็นการพบกันระหว่างทีมพรประสงค์นะครับก็มาในชุดสีเหลืองพบกับทีมศรีมนตรีเอในชุดสีแดงครับก็คู่นี้ก็ไม่ยากเย็นนะเพราะทีมศรีมนตรีเอก็ผ่านเข้ารอบไปแล้ว
ครับผม
ทำให้ไม่เน้นเท่าที่ควรในเกมนี้เลยทั้งสองทีมทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังก็ไม่สามารถทำประตูกันได้นะจบเกมการแข่งขันทีมพรประสงค์ก็เสมอกับทีมศรีมนตรีเอไป0-0ครับผม จากนั้นในคู่ที่2ครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีมซันเทคครับในชุดสีเขียวก็พบกับทีมเพชรบูรพาในชุดสีม่วงก็คู่นี้ก็ไม่มีผลเช่นเดียวกันนะทีมซันเทคตกรอบแรกไปแล้วก็ทำให้เป็นทางด้านทีมเพชรบูรพานะที่ต้องการเน้นเอาชนะก็ เปิดเกมรุกได้ดีกว่านะครึ่งแรกก็นำไปก่อน1-0จากนั้นในครึ่งหลังครับทีมเพชรบูรพาก็ยังครองบอลดีอย่างต่อเนื่องและสามารถยิงประตูเพิ่มได้อีก2ประตูครับทำให้เมื่อจบเกมการแข่งขันทีมเพชรบูรพาเอาชนะทีมซันเทคไปแบบสบายเลย3-0ครับผม
ครับผม
คู่สุดท้ายเราก็มาดูกันที่ เป็นการพบกันระหว่างทีมหนองปือนะพบกับทีมอัตซูซี่บ้านทุ่ง ชื่อแปลกๆนะก็
<laughs>
ในครึ่งแรกก็ทั้งสองทีมยังไม่มีทีมใดสามารถทำประตูกันได้นะเสมอกับไกออน 0-0ครับผมในครึ่งหลังครับทีมอัตซูซี่บ้านทุ่งก็สามารถยิงประตูได้2ประตูครับทำให้เมื่อจบเกมการแข่งขันทีมอัตซูซี่บ้านทุ่งเอาชนะทีมหนองปือไปได้ด้วยสกอร์2-0ครับผม
0-0 ครับผมเดี๋ยวมาดูคู่รุ่น VIP อาวุโสบ้างนะครับ
ครับผม
ก็เป็นระหว่างทีมชมรมฟุตบอลศรีราชานะครับ
ครับ
ก็นำโดยน้าหมายเรานะครับธนพงษ์เดิมธนพงศธรนะครับนี่กำลังผูกเชือกรองเท้าเลย
ครับ
ครับผมก็พบกับทีม VIP เกาะลอยนะครับก็ในชุดสีเขียวนะ
ครับ ครับ
ชมรมมาในชุดสีดำนะครับผมก็ครึ่งแรกนะครับก็ชมรม ตัวมาไม่ครบติดภารกิจ
ตัวมาครบ เตรียมมาทำภารกิจกันครับ
เยอะแยะ ก็แต่ก็ยังบุกได้ดีนะแต่
ครับ
ชมรม VIP เกาะร้อยนี่อาศัยจังหวะนำตัวขึ้นนำไปก่อน 1-0 นี่เป็นลูกตีเสมอของชมรมฟุตบอลศรีชานะครับ
อืม ครับ
โดยพี่ออสเรานะครับ
อืม
ชยพลดาราเจริญนะครับก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์1-1 ครึ่งหลัง
ครับ
VIP เกาะร้อยก็นำไปอีกนี่ก็เป็นลูกตีเสมอของชมรมฟุตบอลศรีชาก็
โอ้โหตรงนี้ ครับ พี่ออสอีกแล้ว
พี่ออสอีกแล้วนะครับก็ตามตีเสมอ
อ่า
ก็จบเกมนะทำอะไรกันไม่ได้ก็เสมอกันไป2-2
ครับ
มีนี่ดูจังหวะ มีจังหวะที่แบบชมรมฟุตบอลศรีชาน่าได้หลายครั้งนะลูกนี้ครับโอ้โหหลุดไป
อืม
ชิปแต่ชิปไม่ผ่านนะครับ
ครับ
ก็เกมนี้ก็ล้าครับก็ไม่มีตัวเปลี่ยน
ครับ
ก็เล่นตามที่มีศักยภาพ
ครับ
ก็เสมอ 2-2 ก็เป็นไม่เป็นผลดีต่อทั้งสองทีมนะเพราะ
ครับ
และสุดท้ายต้องไปเจอเจ้าภาพด้วยสำหรับชมรมฟุตบอลศรีราชา
อืม ครับผมอืม
ก็ต้องชนะให้ได้นะครับเพื่อการเข้ารอบนะครับ
ใช่ครับผมนั่นคือความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลหนองขามครับครับจากนั้นเราก็มาดูที่การแข่งขันฟุตบอล7คนชิงแชมป์กีฬา7สีก็ได้ทำการแบ่งกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
อืม ครับผมก็หลังจากที่การแข่งขันฟุตบอล7คนชิงแชมป์กีฬา7สีครับได้ทำการแข่งขันในรอบคัดเลือกนะพร้อม ได้10ทีมครับที่ผ่านเข้ามาเล่นในรอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ได้มีการทำการแบ่งสายโดยผลการแบ่งสายก็มีดังนี้นะครับสาย A ประกอบด้วยแชมป์เก่าครับทีมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีทีมโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครทีมโรงเรียนราชวินิตบางแก้วทีมโรงเรียนปทุมคงคาและทีมโรงเรียนวัดสุทธิวรารามครับส่วนในสาย B ครับประกอบด้วยทีมโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับก็เป็นรองแชมป์เก่านะครับ ก็มีทีมโรงเรียนสารวิทยาทีมโรงเรียนปทุมวิไลนะครับทีมโรงเรียนสตรีวิทยา2และทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะซึ่งการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศก็จะเริ่มทำการแข่งขันนัดแรกในวันที่10ก็ทำการแข่งขันไปแล้วนะก็วันนี้ก็ที่เราอ่านข่าวนี่ก็น่าจะรู้ผลคู่อัสสัมชัญศรีราชาแล้วซึ่งนัดแรกอัสสัมชัญศรีราชาก็จะพบกับทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะ
ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งก็จะทำการแข่งขันที่โรงเรียนสนามฟุตบอลโรงเรียนสารวิทยาซึ่งเป็นสนามเหย้าของทีมอัสสัมชัญศรีราชาซึ่งกฎก็คือสนามเหย้าของแต่ละทีมจะ ต้องอยู่ในกรุงเทพเท่านั้นทำให้เราต้องไปแข่งที่สารวิทยาซึ่งปีนี้พิเศษหน่อยนะ
อืม
เล่นแบบพบกันหมดเลยระบบลีดเลยเก็บคะแนนเหย้าเยือน
ครับผม
ครับผมก็ลองมาลุ้นดูว่าทีมอัสสัมชัญศรีราชาจะผ่านเข้าเล่นในรอบรองชนะเลิศได้ไหม
ครับ
ครับผม
น่าเสียดายนะไม่ได้มาเตะในบ้านเรานะครับ
ใช่ครับผม
ก็มาดูที่ข่าวต่อไปเลยนะครับก็นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองแล้วก็เตรียม
ครับ
ระเบิดแข้งฟุตบอล9คนปิ่นทองครับประจำปี 2013 นะครับ
ครับผม
หลังจากที่นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองครับได้จัดฟุตบอล7คนเป็นประจำทุกปีนะครับโดยใช้ชื่อรายการว่าฟุตบอลนิคม อุตสาหกรรมปิ่นทองครับนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้พนักงานแล้ว ในปิ่นทองนะครับได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับโดยการออกกำลังกายนะครับซึ่งในตอนนี้คณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับก็เตรียมจัดการแข่งขันซีซั่น
อ่า ครับผม
2013 นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็คณะกรรมการได้เปิดเผยว่าในปีนี้นะครับการจัดแข่งขันฟุตบอลปิ่นทองครับนะครับจะ ปรับสนามให้ใหญ่ ปรับสนามใหญ่ปรับสนามใหม่
ครับผม สนามใหม่ครับ
ทั้งหมดนะครับในทุกปีนะครับ
ปีนี้เราจะไม่เห็นสนามเป็นอย่างนี้นะอันนี้ภาพปีที่แล้วสนามนี้เป็นดินปีนี้เราจะเห็นหญ้าเขียวขจี
เราจะเห็นหญ้าเขียวขจีนะครับก็ได้ปรับปรุงใหม่นะครับเป็นสนามหญ้าอย่างดีนะครับ
ครับ
เพื่อระดับฟุตบอลรายการนี้นะครับ ที่ได้มาตรฐานมากขึ้น
ใช่
ครับผมเพราะไม่ใช่มีแต่นักฟุตบอลมาลงแข่งกองเชียร์ก็เยอะเหมือนกันนะครับรายการนี้
ครับผม
ก็ซึ่งการแข่งขันในปีนี้ครับก็จะจับฉลากในวันที่ 14 นะครับ
อ่า
ที่บริเวณนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองครับโดยจะเริ่มทำการแข่งขันในวันที่ 18 พฤศจิกายนครับบริเวณสนามฟุตบอลปิ่นทอง
อ่า ครับผม
โอ้โหก็
ซึ่งบรรยากาศในการแถลงข่าวและจับฉลากเดี๋ยวเรามาฟังในอาทิตย์หน้านะ
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้เป็นภาพของปีที่แล้วยังไม่มีหญ้านะเดี๋ยวดูปีนี้
ใช่ครับ สนาม ในปีนี้หญ้าดีไฟดี
ครับผม
อันนี้ยิงมาเอ้ยใครวะใครยิงวะมองไม่เห็นไงปีในสมัยปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้เห็นยัน
อ่า ใช่ ครับผม
สิว
ได้ข่าวแว่วๆมาด้วยว่าจะมีการแข่งขันฟุตบอลหญิงด้วย
อ๋อ
โอ้โหน่าติดตามนะฟุตบอลหญิง
นะ ปิ่นทองน่าจะเชิญชมรมผู้มาสีชาไป
ใช่ครับ
ทำพิธีเปิดหน่อยนะ
อ่าครับผม เดี๋ยวลองคุยดูเดี๋ยวลองคุยดู
ครับผม
ครับผมจากนั้นเราก็ไปดูกันที่การแข่งขันกีฬานักเรียนกลุ่มโรงเรียนศรีราชาเขตหนึ่งก็ทำพิธีเปิดการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ภาพบรรยากาศก็เป็นที่สนามกีฬาเทศบาลนครแหลมฉบังครับก็ นายสนธยาคุณปลื้มครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับและนายกสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรีก็ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนกลุ่มโรงเรียนศรีราชาเขตหนึ่งประจำปี 2556 ครับซึ่งก็มีโรงเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันประกอบด้วย 12 โรงเรียนได้แก่ทีมโรงเรียนวัดมโนรมโรงเรียนวัดใหม่เนินพยอมโรงเรียนวัดบ้านนาโรงเรียนวัดจุกเชอโรงเรียนวัดหนองค้าโรงเรียนวัดแหลมฉบังโรงเรียนบ้านซากยายจีนโรงเรียนบริษัทไทยกสิกรสงเคราะห์โรงเรียนบ้านบึงศรีราชาโรงเรียนวัด ใหม่อัมพวันนะครับโรงเรียนบ้านหนองปือและโรงเรียนบ้านวังคอนะซึ่งในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียนครับได้ออกกำลังกายโดยการเล่นกีฬาและเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะและที่สำคัญครับเพื่อเป็นการคัดเลือกนักกีฬาครับเพื่อเป็นตัวแทนทำการแข่งขันกีฬาในระดับอำเภอและในระดับจังหวัดต่อไปนะซึ่งการแข่งขันกีฬานักเรียนกลุ่มโรงเรียนศรีราชาเขตหนึ่งครับก็มีการแข่งขันกีฬาหลากหลายชนิดเลยนะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลวอลเลย์บอลเซปักตะกร้อหรือเทเบิลเทนนิสนะครับผมนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในพิธีเปิดการแข่งขันในวันนั้นนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
อืม
มาดูที่ข่าวปิดท้ายเลยนะครับก็กองทัพเรือครับเปิดสัปดาห์กีฬานาวีประจำปี 2556 ครับ ก็ พลเรือเอกณรงค์พัฒนาใสนะครับ
ครับ
ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันสัปดาห์กีฬานาวีประจำปี 2556 นะครับระหว่างวันที่ 13 ถึง 21 พฤศจิกายนณสนามกีฬาราชนาวีกิโลเมตรที่ 5 อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ จัดการแข่งขันอันเป็นการเสริมสร้างพลังของกองทัพเรือนะครับออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักกฎกติกามารยาทในการเล่นกีฬานะครับและเปิดโอกาสให้กำลังพลนะครับได้พัฒนากีฬาในทุกๆด้านนะครับเพื่อก้าวสู่ระดับสากลนะครับ
อืม
สนับสนุนให้กำลังพลนะครับและครอบครัวได้หันมาเล่นกีฬาที่ชื่นชอบนะครับออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับโดยรายการกีฬาสากล ต่างๆ ก็จะจัดขึ้นใน กีฬาครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับผมอืม
แล้วก็มีกีฬาพื้นบ้านนะครับ
ครับ
ก็อาทิวิ่งสามขานะครับวิ่งม้าโรมัน อุ้มหมูลงเล้า
อ่าอุ้มหมูลงแล้ว
วิ่ง วิ่งวิบากนะครับ
<laughs> ครับผม
กันเชียงบกนะครับ
อ่า
เรือกันเชียงนะครับแล้วก็ กลุ่มกีฬาเกี่ยวกับการทหาร
ครับ
ก็มีทั้งกีฬาสากลกีฬาสากลก็ฟุตบอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอลอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม อ่า อืมยิ่งใหญ่เลยนะ
ยิ่งใหญ่เลย
อ่า
ครับ
ครับผมอืม
ดีนะไม่มีกีฬากระโดดร่มแบบที่เขามาทำพิธีเปิดนะ
ใช่ ครับผม
<laughs> สงสัยนั้นจะใช้งบประมาณหลายอยู่
<laughs> ใช่ครับผม
ครับผมนั่นก็เป็นข่าวสารท้องถิ่นที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงที่3นะครับ
ครับผม
Yeah. I'm ballin', throwing money round. She a work girl, she work the pole, she break it down, she take it low, she fine as hell, she bout the dough, she doing a thing out on the floor. Her money, money, she make it look.
ครับเราพบกับช่วงที่3ของรายการนะ
ครับผม อ่า
ก็เป็นวันนี้เรานำไฮไลท์
ครับผม ครับผม
เสียงและภาพของวงโยธวาทิต
อ่าครับผม
นะก็วงโยธวาทิตของ ถ้าจะไม่ผิด เมืองพัทยา7มั้ง
ครับผม
ใช่ไหมที่อยู่เมือง
ช่วงนี้วงโยธวาทิตของเราก็ถือว่าทำชื่อเสียงได้ดีนะ
ระดับโลกเลย
อ่าปีที่แล้วก็เป็นของชนราษฎรบำรุงอ่า
สัปดาห์นี้ครับพาไปฟังเสียงของวงโยธ
ครับผม
ครับผม
วาทิต
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเสียงเพราะ
พาเหรด
ครับ
ขนาดไหนแล้วก็
ต่างๆนะครับก็ต้องใช้
ครับ
จะมีท่าประกอบอะไรเดี๋ยวไป
วงโยธวาทิตนี่แหละครับ
ครับ
ในการสร้างสีสันนะครับ
ดูกันครับ
Yeah, what's going on? 2006, Mario and Nasty, what up?
ทีเด็ดของถิ่นสัปดาห์นี้ครับพาไปฟังเสียงของวงโยธวาทิต ขบวนพาเหรดต่างๆนะครับก็ต้องใช้วงโยธวาทิตนี่แหละครับในการสร้างสีสันนะครับ นอกจากนี้ในระดับโลกนะครับมีการประกวดวงโยธวาทิตวงใหญ่ เยาวชนไทยเนี่ยนะครับก็มีโอกาสไปเล่นและคว้าแชมป์มาแล้วด้วย ลองมาชมการเล่นดนตรีของวงโยธวาทิตกันเลยครับ
คุณแม่มาเชียร์
ครับ
ครับผม
ก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรถ้าถือเป็นกีฬาก็ได้นะวงโยธวาทิตใช้เวลาซ้อมนานมาก
อ่า ใช่ครับผม อืมนานมาก
กว่าจะได้แบบแต่ละเพลงแต่ละขบวนท่านะครับ
ครับผม ใช่ครับผมอืม
เราก็แสดงความยินดีแล้วก็
ครับ
น้องๆทำต่อไป
ครับผมอืม
ครับผมเนี่ยก่อนที่เราสองคนจะลาท่านผู้ชมไปนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
นะครับเสื้อสวยๆนะครับที่ส่งให้เราใส่ทุกอาทิตย์เลยนะครับ
อ่า ครับผมโชว์เลยสวยมาก
นี่ครับ จากร้านราชาสปอร์ตนะครับ
ครับผม
ที่ส่งมาให้เราใส่ทุกอาทิตย์นะครับ
ครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับร้านราชาสปอร์ตช็อปทูนะครับก็ขายผลิตภัณฑ์รองเท้ากีฬานะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับ089ครับ831 4836นะครับหรือราชาสปอร์ต @gmail.com นะครับ
ครับ
ก็สนใจรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็โพสต์ลงไปได้
ครับผม
นะโพสต์ไซส์โพสต์เบอร์โทรลงไปด้วยนะครับเดี๋ยวทางร้านจะติดต่อกลับมาครับ
อืม ใช่ ครับผมและต้องขอขอบคุณสนามฟุตบอลหญ้าเทียมอินฟิไนท์ครับสนามฟุตบอลหญ้าเทียมใจกลางเมืองแหลมฉบังเลยนะซึ่งตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเปลี่ยนโปรโมชั่นแล้วครับผมโปรโมชั่นแรกก็เป็น
ครับผม
เล่น1ชั่วโมงนะกลางวันในเวลากลางวันเช่า1ชั่วโมงเราจะแถมเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวทันทีเลย 8ขวดนะในช่วงกลางคืนนะก็1ชั่วโมงก็จะแถมทันทีเลย12ขวดเลย
ครับผม โอ้โห
ครับผมส่วนในช่วงเวลาพิเศษนะครับช่วงหลัง4ทุ่มนะเช่า1 ชั่วโมงก็แถม8 ขวดเลย
ครับ แต่ขวด
ส่วนโปรโมชั่นเล่นในช่วงหลัง4ทุ่มถึงเที่ยงคืนก็ชั่วโมงละ600บาทยังคงเดิมนะครับผมก็สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์
ครับผม
0813575718 ครับแล้วก็เบอร์ 0879417823 ครับ
ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณไทยออยล์อะคาเดมี่นะครับสอนพื้นฐานฟุตบอลให้กับเยาวชนนะครับเพียงเดือนละ400
ครับ
บาทนะครับ
อ่า
ก็สอนในสนามหญ้าที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็โค้ชผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ครับ
ก็ยังคงสโลแกนเดิมนะ
ครับผม
ฟุตบอลพัฒนาสู่กีฬาอาชีพนะฮะ
ใช่ครับผม
ช่วงนี้นักฟุตบอล เก่งๆก็รายได้หลักแสนหลักล้านแล้วนะครับ
โอ้ใช่ครับผมอืม
ท่านผู้ปกครองท่านใดที่สนใจส่งบุตรหลานเข้าร่วมโครงการนะครับก็ 0818397068 นะครับสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
อืม
ก็ได้เวลาของเราสองคนแล้ว
ใช่ครับผม
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่เมืองไทย